โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับไปสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้เกม Line Rangers นะครับผม วันนี้นะผมจะมารีวิวเจ้าไททาเนียเอลซ่ากันนะครับผม ก็แน่นอนนะครับเจ้าเอลซ่านะครับผมก็เป็นตัวละครที่ออกมาได้นานแบบนานมากแล้วนะครับผมก็ถ้าให้เทียบเวลามันมานี่ก็เกือบสามปีแล้วได้แล้วนะสำหรับเจ้าเอลซ่าเพราะว่าอ่าอย่างปีก่อนนะครับผมปีก่อนที่เป็นช่วงอ่าช่วงท้ายปีเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเปิดดูอีกรอบนะว่ามันห่างมากี่ปีแล้วก่อนจะไปดู status ของมันนะ สำหรับเจ้าไทเทเนียเอลซ่า อ่า ก็ประมาณถ้าตีโดยรวมก็ประมาณสองปีได้แล้วนะครับผมประมาณสองปีเกือบสามปีแล้วนะ ครับอ่ะประมาณสองปีนะครับผมประมาณสองปีนะก็ เข้าจะเข้าปีที่สามแล้วนะเนี่ยเออจะเข้าปีที่สามแล้วเหมือนกันนะครับผมก็ ออกมานานมากๆแล้วนะครับผมก็ตัวมันนะครับผมก็มาดูกันวันนี้ว่ายังใช้ดีหรือเปล่านะครับผมตีว่าออกมาได้ประมาณสองปีแล้วนะก็ดู status ของเจ้าไททาเนียเอลซ่ากันเลยนะเป็นสายว่องไวธาตุไม้นะครับผมก็พลังโจมตี basic พื้นฐานอยู่ที่หนึ่งล้านสามก็ จะว่าเยอะไหมเทียบกับรีวายก็เท่ากับรีวายเพราะว่ารีวายก็มันเป็น status เก่าถ้าเทียบกับไมกี้เนี่ยไมกี้ไปล้านเจ็ดเกือบล้านแปดเลยนะก็ถือว่าห่างกันเยอะมากนะครับผมพลังชีวิตให้มาที่ห้าล้านแปดก็ได้นะครับได้อยู่นะครับจุดยืนสองร้อยสิบก็ใกล้ไปหน่อยนะครับผมแต่ว่าเป็นธาตุไม้นะหาธาตุไฟมาฆ่ายากอยู่นะครับผม cooldown skill อยู่ที่เก้าวิทั้งคู่นะครับผมได้ธาตุอยู่ใช้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับผมวันนี้ผมจะไปดูที่ร่าง hyper นะครับผมผมไม่ได้ต้องการปล่อยตัวเยอะๆผมต้องการเอามา damage แล้วก็มาเพิ่มระยะอะไรพวกนี้นะครับผมไม่ได้ต้องการให้ปล่อยตัวเยอะได้ติดเกียร์อย่างนี้นะครับผมก็ skill หนึ่งนะครับผมเป็น skill key หลักเหมือนกันนะครับ reset skill เพิ่มอัตราการแม่นยำของ skill แล้วก็เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าดีมากเพิ่มพื้นที่ skill เนี่ยอันนี้ทำให้ skill ทีมเราเนี่ยลึกขึ้นอย่างมหาศาลมากๆนะครับผมอันนี้ skill สองของเจ้าเอลซ่านะครับผมลบอมตะนะครับผมลบต้าน skill ของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงมากๆ skill นี้กว้างอยู่ที่สามร้อยห้าสิบจุดแต่ เมื่อบวกกับ บวกระยะ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของ skill หนึ่งมันจะกว้างอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ จุดและตัวนี้ยังข้ามหลังอยู่แต่ไม่ได้ข้ามบ่อยเหมือนแต่ก่อนแล้วนานๆจะข้ามทีนะครับผมก็เรียกว่ามีการโดนปรับไปถือว่าพอสมควรเหมือนกันความสามารถ hyper เป็นเจาะต้าน skill ของสายไหวพริบโอกาสติด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมทำให้ต้าน skill ของสายไหวพริบของฝั่งตรงข้ามไร้ผล ซึ่ง patch นี้สายไหวพริบเกียนกินค่อนข้างมีเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ patch สายไหวพริบกินเกียนตอนนี้นะครับผมถือว่าเอามาใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งผมใช้เอลซ่าตอนนี้เนี่ยคือลองเอามาลองเฉยๆนะไม่ได้เอาแบบติดทีมยาวนะเพราะพูดตรงๆว่าเอลซ่าเป็นตัวเก่าไปแล้วทีมผมเนี่ยตอนนี้อยู่ในช่วงปรับสมดุลทีมด้วยดังนั้นใช้เอลซ่าลองใช้ดูก่อนเพราะว่าตัวมันเพิ่มระยะ skill เนี่ยทำให้ทีมผมเนี่ย skill เนี่ยกว้างขึ้นนะครับผมก็แต่ผมไม่ได้ใส่เกมรับนะใส่แค่เกมบุกนะดูใน พี พี กันดีกว่านะก็โอ้เกมรับทำงานดีนะอ่าเกมรับทำงานดีนะถือว่าโอเคนะอ๋อใช้ตัวฟรีสองตัว <laughs> ลองดูหน่อยแล้วกันเออเออน่าสนใจน่าสนใจใส่แบบใส่ขู่ว่างั้นเพราะว่าตัวมันใช้ประโยชน์จริงไม่ได้หรอกครับตัวฟรีพวกนี้ไปครับปล่อยไปบัฟไปแล้วครับเอลซ่าอ่าโดนโดนเล่นผักวิ่งมาใหม่โอ้โหโดน stun อีกไม่ยังไม่ได้ skill เลยอ่า skill แล้วปักเข้าไปนี่ครับติดแล้วครับผมเนี่ยจะเป็นดาบจะเป็นรูปดาบสีม่วงๆบนหัวฝั่งตรงข้ามนะอ่าแล้วก็โอ้โหโดน stun รัวๆครับผมนี่ครับปักไปแล้วอ่าโหยังยืนได้นะไม่ตายด้วยเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องทีแรกผมนึกว่าจะโดนแบบ skill ทีเดียวนอนนะนึกว่าแบบแค่โดนเอมิเลียก็น่าจะนอนนะแต่เฮ้ยยังได้อยู่ครับถือว่ายืนได้ครับอุ้ยแต่โดน stun รัวๆเลยครับอุ้ยตัดแร่งานเข้าครับผมตัดแร่ติดงานหยาบแล้วงานหยาบแล้วโอ้โหปล่อยไม่ออกโอ้โหปล่อยไม่ออกปล่อยไม่ออกโอ้โหตัดแร่อุ้ยโอ้โหโหหนักจริงหนักจริงตัดแร่ต้องกด auto ครับวันนี้กดอมตะไปก่อนครับโอ้โหตัดแร่ติดดีมากทุกคนโอ้โหจังหวะนี้น่าจะแพ้โอ้โหแพ้แพ้อุ้ยดูเล็มเขาดิโอ้โหเดี๋ยวต้องปล่อยไมกี้เยอะนะตอนเนี้ยมีอัปเกรดท่านะไมกี้ฆ่าเล็มได้นะโอ้โหดูเล็มโอ้โหเฮ้ยเริ่มตายนะเริ่มตายแล้วนะครับผมไมกี้ครับแล้วก็ให้เอลซ่าช่วยแต่ก็โอ้โหไม่ไหวว่ะทุกคนไม่น่าไหวอะแพ้ทีมนี้โอ้โหไม่ไม่แพ้เพราะอะไรนะตัดแร่เลยครับผมแพ้เพราะตัดแร่เลยเฮ้ยโอ้โหติดดีเกินโอ้โหแล้วแพ้ทีมตัวฟรีจบละจบละโอ้โหความขลังของเอลซ่าเปิดมา งานเข้าเลยครับแพ้ทีมนี้แล้วดูแล้วเกียร์น่าจะไม่โหดอะไรมากเลยนะนี่ครับเกียร์ก็อยู่ระดับที่แบบ basic พื้นฐานนะ แต่ตัวเขาคือเขาใช้ตัวฟรีนะนี่ครับผมแล้วเราก็โดนตัวฟรีตบไปนะแต่ปัญหาคือเราไม่ได้แพ้แต่พวกนี้นะเราแพ้ที่สล็อตนะเราไปที่สล็อตแล้วก็เนี่ยตัดแร่ครับตัดแร่สามตัวเอ้ยสี่ตัวนะ อ่าหนึ่งสี่หนึ่งสองสาม สี่ นี่ครับแพ้สี่ตัวนี้เลย เฮ้ยเก่งจังสล็อตโอ้โหแต่ผมไม่มีนะถ้ามีเนี่ยผมปั้นนานแล้วนะ โอ้ แย่เลยอย่างนี้ งานหยาบเลยอย่างนี้แพ้ทีมนี้แล้วเราจะตีทีมอื่นชนะไหมเนี่ยถ้าเกิดเราแพ้ทีมนี้เนี่ย โอ้งานเข้าแล้ว เอส เค อ่ะ โอ้โหหนึ่งสองสามสี่โอ้โหตัดแรกแล้วไม่ตีครับ โอ้หลับจำน่ากลัวมากแพทตัดแร่ตอนนี้นะโดนบัฟมาโหดจริงนะตัดแร่โอ้น่ากลัวนะตัดแร่ครับผม ก็ใครมีนี่เอามาเล่นนะตอนนี้ทีมตัดแร่นี่น่ากลัวมากครับผมใครเนี่ยครับโอ้โหในลีกเจอทีมตัดแร่แล้วครับผม เอาละเราต้องเปลี่ยนเป็นตัดแร่แบบเต็มๆปะเนี่ยแต่ตัวเรายังไม่พร้อมจะเล่นตัดแร่นะตัวเนี้ย คือปัญหามันอยู่ที่ว่าตัวผมยังไม่พร้อมจะเล่นทีมตัดแร่นะ ทีมนี้ตัดแร่สองตัวก็คงไม่ถึงขั้นขนาดนั้นนะถ้าเกิดว่าตัดแร่สองตัวยังติดอีกก็เลิกเล่น โอเคครับ ปล่อยตัวไปครับผมโอ้แต่เมื่อกี้ลำบากจริงครับโดนตัดแร่ครับ กดอมตะไปครับ ผมจะมารีวิวเอลซ่าแต่เอลซ่าโดนยำครับ ไม่ไหวครับ นี่ครับผมบัฟไปแล้ว โอ้โหถึกจริงถึกจริงถึกจัง โอ้โดนโดนยัดหน้าบ้านอีกแล้ว ไม่ชอบเลยนะโดนการโดนยัดหน้าบ้านนี่ผมเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบเลยนะ ค่อนข้างจะเล่นยากนะพอโดนยัดหน้าบ้านเนี่ย ถ้ามีอนุบิสดันอะได้นะครับผมแต่ ไม่มีครับผมตัวผมไอดีผมค่อนข้างอาพับนะ ไอดีผมค่อนข้างอาพับอาพับเรื่องทั้งเกียร์ตัวละครนะเปิดไปเยอะแต่ ตัวเกียร์ก็ยังมีอยู่แค่นี้นะครับผมไม่ได้ดวงดีนะทีมผมเนี่ยคือจะได้จะเอาอะไรแต่ละตัวนี่คือต้องแบบลงทุนหนักๆจริงๆนะแบบต้องดองตั๋วหนักๆจริงนะอย่างบาล็อกเนี่ยจะเอานี่ผมต้องแบบดองตั๋วแบบเยอะมากๆนะถ้าถ้าไม่ดองตั๋วขนาดสี่ห้าร้อยตั๋วผมก็คงไม่ได้บาล็อกนะครับทีมคงอยู่มัดสามไปแล้วนะ ก็มีบาล็อกมาแบกอยู่มัดสองนะตอนนี้ ทีมนะจะจบมัดสองได้ทุกวีคนะก็ดองบี้ต่อนะก็กะจะเปิดเกียร์ยาวๆนะครับตัวก็ต้องใช้ตั๋วไปก่อนเพราะว่า ผมยังต้องการเกียร์หลายชิ้นนะ โอเค ถือว่าชนะได้ครับทีมนี้ครับไม่ อะไรเกินไปครับ แต่เมื่อกี้นี่หนักจริงนะแพ้ทีมนั้นนะตัดแร่แบบติดแบบน่าน่าเกลียดครับน่าเกลียดมากครับบัฟมา อ่า มันค่อนข้าง buff มาน่ากลัว ตัดแร่ผมเลยแบบ โอ้โห แล้วมีแต่ทีมตัดแร่ เฮ้ย ในลีกตัวนี้มีแต่ทีมตัดแร่เลยเหรอ อันนี้คนไทยครับ ไม่ตีครับ อืม ไม่ค่อยอยากตีทีมเนี้ย แต่ลองหน่อยแล้วกันนะ ถึงจะมีเพิ่ม หนึ่งพัน หลายตัว แต่ตัดแร่มีแค่ตัวสองตัวนะ ก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้น ไปครับเอลซ่า เมื่อกี้ ตามเมื่อกี้ไม่ได้ดูเอลซ่าเลยนะ อ่า เนี่ยนะครับ เอลซ่าเปิดมาก็โดน stun ไปแล้วครับผม อ่า โอ้โห โอ้โห ตายเลย โอ้โห ใช้เหนื่อยเหมือนกันนะอย่างนี้เอลซ่า น่าจะถอดนะ ถ้าอย่างนี้ ถ้าเกิดไม่ได้โชว์พาวเลยนะ แต่ช่วย buff ช่วย buff ระยะ skill ให้ได้นะ ถือว่าโอเคครับผม อ่า แต่ skill ก็ขอหนักๆหน่อยครับผม เจาะต้าน skill ครับ แล้วก็ เอ่อ ลบต้าน skill ฝ่ายตรงข้ามนะ ที่ผมปั้น hyper มาก็คือ ขอให้มันแบบได้โชว์พาวในจุดนี้นะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ ถ้าไม่ได้โชว์ก็เอาต้าครับ นี่ครับปักเข้าไป ยังโดนอยู่นะ มีโดนแน่นอนให้ก็ถือว่า โอเคครับ ยังจี๊ดอยู่ โอเค ทีมนี้ชนะได้ครับผม ไปต่อครับ อ่า ทีมนี้คนไทยนะ ไม่ตีคนไทยนะครับผม เก้าดาวแม็กเยอะมาก โอเค ทีมนี้ อ่า ลองดูว่ามีดาวินชีนะ ตัวค่อนข้างบางนะ เกมรับนะครับผม แต่ว่าก็ต้องรอดูครับ ขนาดทีมตัวฟรีเรายังแพ้มาแล้วนะ อ่า ไปครับ buff ระยะ skill ไป เอลซ่า ผมไม่มีม็อบนะเลยต้องใช้เอลซ่านะ แล้วก็ โอ้โห กำลังจะโดดใช้ skill ดาบ โดน stun โอ้โห โดน skill ง่ายนะเนี่ย เอลซ่านะ อ่า โดน skill ง่ายอยู่นะครับ เนี่ยปักดาบ โป้งหนึ่ง โอเค ลบต้าน skill ครับ โอเค ทีมนี้ชนะได้ครับผม ไม่ใช่เรื่องยากนะ โอเคครับผม โอเค ชนะได้แล้วครับ จบเกมนะครับผม โอเค ทีมสุดท้าย เอาทีมนี้เลยแล้วกันนะ ทีมนี้เลยแล้วกันนะ ไม่ได้มีทาง combo อะไรเยอะแยะมากมาย ก็ถือว่าตีไม่ยากนะ ถ้าไม่ได้มีทาง combo หนักๆนะ ตีไม่ยาก แต่ทีมมีทาง combo ตัวนี้ตียากมากนะ นี่ผมก็ผมเล่นตัวหนืดนะ ผมเล่นทีมตัวหนืดนะยังแบบสู้ไม่ได้นะ โอ้โห ก็เดิมทีแล้วตัดแร่กับตัวหนืดมาแก้ทางกันเองนะ แต่ patch นี้ตัดแร่แบบน่ากลัวจริง patch นี้ตัดแร่ buff มาแบบเถื่อนจริงนะครับผม เถื่อนจนแบบอะไรก็ไม่รู้อะ คือ buff มาโหดมากนะครับ buff มาแบบตัวหนืดแบบเป็นรองไปเลยอ่ะคือตอนนี้ที่ตัวหนืดคนยังใช้กันอยู่เพราะว่าตัวมันเก่งกว่าตัวตัดแร่ครับผม คือตัวตัวละครเนี่ยมันเก่งกว่าแค่ทาง combo ตัดแร่มันโหดกว่าแต่เมื่อไหร่ที่ตัวตัดแร่ออกมาโหดกว่าตัวหนืดเนี่ย ตัวหนืดนี่น่าจะตกกระป๋องไปเลยนะผมว่า ถึงเวลาตอนนั้นตัว combo ตัวหนืดน่าจะค่อนข้างตกกระป๋องนะถ้าถ้าเหลือจริงๆอ่ะผมว่าเหลือแค่มายากลกับพิชเชอร์ครับเอ้ยไม่ใช่มายากลกับนาฬิกาปู่ครับแล้วก็ก็จะรอรอวันหลุดทีมนั่นแหละครับถึงเวลาก็ รอวันหลุดทีมครับ โอ้แล้วโดน stun นานมากโดนสล็อตปาดไปด้วยนะเมื่อกี้ ขี่ปนาวุธลงหน้าผากไป โอเค อ่าชนะได้ครับรอบนี้นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากเลยนะ ก็ดูแล้วเกมนี้น่าจะไม่ได้ไม่น่าไม่น่าแพ้เลยนะถ้าแพ้อีกก็ไม่ใช่เรื่องเลยนะ อ่าก็เอลซ่านะครับผมก็ลองดูแล้วลองตัดสินใจดูนะตอนนี้เป็นวันเป็นต้นลีกวันนี้วันจันทร์อยู่เลยนะครับผมก็ลีกที่เจอก็จะตึงๆหน่อยนะแต่ ถ้าเจอตึงๆแบบนี้แล้วมันยังได้แค่ระดับนี้ก็ไม่น่าใช้นะครับผมพูดตรงๆว่าเริ่มไม่น่าใช้นะก็ไม่แปลกที่เริ่มไม่น่าใช้แต่ถ้าเอามา buff ระยะ skill อย่างเดียวเนี่ยตัวค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมเพราะว่าตัวมันเนี่ยทำให้บาล็อกอะไรเนี่ยยิงลึกขึ้นนะครับผมไปที่ทีมที่เราชนะกันบ้างนะ อ่าทีมนี้เกียร์ก็พอได้ครับผมทีมต่อมา ก็ ไม่แย่นะมีรองเท้าอยู่นะก็ถือว่ายังไม่ full นะทีมนี้ ก็ยังไม่ full เหมือนกันนะ ทีมนี้ล่ะ อุ้ยทีมนี้เอาเรื่องครับทีมนี้เกียร์ก็ถือว่าได้อยู่ครับ แต่บาวล็อกไม่มี damage นะก็เลย แพ้เราไปนะส่วนทีมที่เราแพ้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 ไปก็ตามนี้เลยครับเล็มดาบราชาจระเข้ครับหม่งเราทีเดียวนอนแรงมาก น่ากลัวน่ากลัวนะครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขอลาไปก่อนแล้วใครที่เล่นทาง combo ก็ตัดไล่เลยครับน่ากลัวมากตอนนี้นะครับเอลซ่าเป็นไงบ้างนะครับแต่การรีวิวครั้งนี้ผมรู้สึกว่าก็ทูๆไทยๆนะครับผมก็น่าน่าจะถอดนั่นแหละน่าจะถอดนั่นแหละครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนอันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ